ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ อยู่กันที่ หมู่บ้านหนองหอยนะ ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะฮะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สี่โมงเย็น สี่โมงเย็นนิดๆ ก็ มา อัปเดตที่สวนกันหน่อยนะ หลังจากไม่ได้มาประมาณ สาม เดือนนะ มาครั้งที่แล้วก็ สาม สาม เดือนที่แล้ว นะ เข้ามาดูบรรยากาศกันนิดนึง ด้านข้างก็เกี่ยวข้าวกันไปแล้ว นะครับ ของพี่เขา โอเค เดี๋ยวกลับกล้องนิดนึง อันนี้เป็นด้านหน้า เพิ่งจะมาถึงนะ โอ้ มะม่วงกล้วย รอด อันนี้ ยังไม่ผ่านปีนี้ไปนะ ความ แล้งเริ่มจะมาแล้ว ไม่มีระบบน้ำอะไรทั้งสิ้นนะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำ ก่อนหน้านี้ก็เป็นน้ำใช้น้ำฝน ปลูกช่วงหน้าฝนเป็นหลัก ก็ดูจากสภาพมะม่วงก็ยังโอเคอยู่นะ โอ้ ทองอุไร มีดอกแล้ว กล้วย กล้วยนี่ก็ ติด ทุกต้นนะ ที่ปลูกไว้ ตอนนี้ก็ยังรอดทุกต้น ยังโอเคอยู่ ต้องลองดูตอน ช่วงหน้าแล้งนะ จะผ่านไปช่วงหน้าแล้งได้หรือเปล่านะครับ นี่ยังไม่ผ่านปีหกเจ็ดไปเลยนะ นี่ทองอุไร โอ้นี่มีดอกให้เห็นละ แก้วมังกร บนด้านล่าง ล่างมีข้าวด้วยนะ ก็เกี่ยวไปละ บนด้านล่าง พวกมะม่วงตรงขอบสระยังอยู่ ฝั่งซ้าย สองต้น มะพร้าว มะพร้าวเหลือไหม รอดไหม ด้านขวามือเนี่ย มะพร้าวเหมือนจะไม่รอดนะครับ ขวามือ ใช่แล้วนะ เหมือนจะไม่รอด เพราะน้ำมัน แช่อยู่นานนะ ไม่รอด ไม่รอด เดี๋ยวค่อยปลูกใหม่ อาจจะต้องขยับปลูกมาบนตรงคัน เดี๋ยวขุด ช่วงหน้า หน้าแล้งปีหน้า เดี๋ยวจะฉุดช่วงนี้ ยกนะ ซ้ายขวา แล้วก็ตรงโน้น ฝั่งโน้น เดี๋ยวค่อยปลูกใหม่ เพราะน้ำมัน น้ำมันจะเทมาฝั่งนี้ นะ แล้วก็มะ มะพร้าวปลูกต่ำไปหน่อยนะ ถึงจะเกิดขยับสูงมาให้มันอยู่บนคันมัน ก็น่าจะรอด แต่นี่มันต่ำลงไป มารอบที่แล้ว น้ำมันยังแช่ ลูกมันอยู่เลยนะ น่าจะเป็นเดือนได้ แต่มะม่วงไม่ตาย ฝั่งโน้นนะ สอง โอเค ถือว่าโดยรวมก็โอเคนะ มีตายบ้างแล้วบ้างก็ตามเหตุนะ แต่ก็เริ่มมีเขียวๆให้เห็น มาบ้างแล้วนะนี่ประมาณ กี่เดือน ห้าเดือนนะตั้งแต่มิถุนาถ้ารวมทั้งหมด ตั้งแต่ปลูกมา ค่อยๆปลูกชุดแรกตั้งแต่เดือนมิถุนาสามมิถุนา มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาอ่ะ ประมาณห้าเดือน นิดๆก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเค รอดูปีหน้า โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ